สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้พระยายเอสิพามาเฮ็ดลาบหมูจ้า ลาบหมูของยายเอสิอันผัดใส่น้ำมันก่อนนะจ้ะพี่น้อง ยายเอสิผัดส่วนหมูใส่น้ำมันก่อนนะจ๊ะใส่น้ำมันนิดเดียวเด้อพี่น้องบ่ต้องใส่หลายจ้ะเพราะว่าน้ำเยิ้มน้ำหมูมันก็มีอยู่จ้ะพี่น้องจ้ะยายใส่น้ำมันแค่นิดเดียว หมูของยายสุกแล้วจ้ะพี่น้องวันนี้ก็สิปรุงเลยจ้า ใส่พริกป่นลงไป สีนี่แดงแดงพี่น้องแต่ว่าบ่เผ็ด ใส่หลายๆก็บ่เผ็ด แล้วก็ใส่น้ำตาลนิดนึงจ้าพี่น้อง แล้วก็เกลือ ตามด้วยข้าวคั่ว ข้าวคั่วนี่ยายคั่วเองนะพี่น้อง อยู่จั่งซี้เนาะพี่น้อง อยากกินอิหยังแบบอันบ้านเฮาก็ต้องเฮ็ดเองเบิดจ้ะ ข้าวคั่วก็ต้องเฮ็ดเอง ตามด้วยน้ำมะนาว น้ำมะนาว แล้วก็คนจ้ะพี่น้อง คนให้เข้ากันจ้ะ ลาบหมูของยายก็เสร็จแล้วจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิกินกับบักแตงจ้ะแล้วก็มีอันผักชีหอมป้อมจ้ะพี่น้องแล้วก็มีหอมหัวใหญ่จ้ะพี่น้องจ้ะมาแซ่บๆนำกันนะจ้ะพี่น้องจ้ะขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้า